สวัสดีครับมื้อนี้สิมาแนะนำ การตั้งทริปนะครับ ปรับทริปตั้งทริป เฮ็ดจั่งใดนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ครับนี่ครับ กดปุ่มซ้ายมือนะครับ ไปที่คำว่าทริปตรงนี้นะครับ อันนี้สิเป็น กิโลเมตรที่เราขี่มานะครับ รถคันนี้เพิ่งขี่ได้ 3,440 กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ กดมาที่ทริปนะครับ เราอยากตั้งทริปว่า มื้อนี้เราสิขี่จักกิโลนะครับ ไปถึงเป้าหมายของเรานะครับ กดปุ่มนี้ ปุ่มซ้ายมือปึ๊บนะครับ มากดปุ่ม ขวามือครับ กดแชร์เลยครับ นี่ครับทริปเราจะเป็นศูนย์นะครับ มันสิเริ่มจับ กิโลไปจนถึง จุดหมายของเรานะครับ เรากดไว้จั่งซี้เลยครับ ครับก็สิมาแถมการตั้งเวลานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 11:24 น.นะครับ อยู่ในนี้ 28 นาทีแล้วนะครับ มาเบิ่งวิธีการตั้งกันครับนี่ครับ 11:28 น.นะครับ มาเบิ่งกันครับ วิธีการตั้งนะครับ กดปุ่มซ้ายมือขวามือพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ก็สิ ขึ้น ที่เวลาขึ้นมานะครับ เรากดปุ่มขวามือนะครับ อันนี้ 11 โมงตรงแล้วนะครับ กดอีกเทื่อหนึ่งครับ มาที่ 24 นะครับ เราก็กดปุ่มซ้ายมือนะครับ เพื่อให้มันเลื่อนขึ้น 5 6 7 28 นะครับ 28เราเผื่อไว้เลยครับ 29 นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเรากดปุ่ม ขวามือนะครับ กดเลื่อนไปครับ นี่นะครับก็เสร็จสิ้นนะครับ วิธีการตั้งนาฬิกานะครับ ครับ ขอบคุณครับ